สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะทาง Niantic นะฮะได้ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ นะฮะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับ ระบบการจัดข้อมูลโปเกมอนแล้วกันนะครับ คือระบบ tag นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยฮะบางคนสงสัยมานะฮะว่าไอ้ระบบ tag ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยไอ้ปุ่ม tag ที เอ จี เนี่ย นะครับ หรือถ้าใครเป็นภาษาไทยก็จะใช้คำว่า tag เลยนะครับ อ่า <coughs> ปกติตรงปุ่มปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไว้เช็ค ไอ วี ใช่ไหมอ่ะลองกดเข้าไปดู นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ก่อนจะไปดูอะไรตรงนี้นะฮะก็คือ อ่าระบบ tag ก็คือเป็นระบบในการจัดหมวดหมู่โปเกมอนนะครับ นะฮะนี่ ลองเข้าไปที่อ่ากดที่เมนูนะครับ กดที่โปเกมอนนะครับ แล้วมันจะมีแท็บขึ้นมาเมื่อก่อนมันไม่มีครับแท็บคำว่า tag นะฮะอย่างอันนี้มันจะมี favorite อันหนึ่งละนะครับ ก็คือโปเกมอนที่ favorite ไว้นะครับนี่ นะฮะอันนี้ของผมโปเกมอนที่ ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะหรือว่าเอาลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย นี่ผมยังไม่ได้ทำนะ ทีนี้ผมจะมาจัด tag ให้ดูนะครับ อ่าผมจะทำ tag โปเกมอน ไอ วี ศูนย์ นะฮะอ่าผมก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ใส่ว่า I นะฮะ V ศูนย์อ่าทีนี้ง่ายละของผมนะฮะ ไอ วี ศูนย์ ผมใช้สีสีดำเลยนี่สีเทาก็ได้อ่าสีเทานะฮะเรียบร้อยนะฮะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จวิธีการเอาโปเกมอนมาใส่ก็จะมีทั้งสองวิธีคือไปใส่ที่ตัว โปเกมอนเลยหรือคลิกตรงเนี่ยครับตรง tag ที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วมันจะมีปุ่มบวกเห็นไหมฮะ เป็นรูปพิกาจูบวกอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะกดเข้าไป นะฮะบังเอิญผมใส่เป็นชื่อโปเกมอน ไอ วี ศูนย์ ผมใช้ชื่อของผมไว้แล้วนะฮะนี่ นะฮะผมก็ search หาตัวโปเกมอนที่จะใส่นะฮะแล้วก็นี่เลือกเลย นะฮะ ตึง อ่านะฮะเรียบร้อยเห็นนะครับ ตรง ไอ วี ศูนย์ ก็จะมีโปเกมอนที่เป็น ไอ วี ศูนย์ ละนะครับ ส่วนหน้าหลักเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วอ่า นี่นี่ปึ๊บ นะฮะ นี่ในนี้มันมันจริงๆมันก็ค้นหาได้นะครับ แต่ว่าตัว tag เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะเราก็กดมาดูเลย ไอ วี ศูนย์ มีตัวไหนบ้างนะครับอ่าแล้วทีนี้ลองไปดูหน้าโปเกมอน อ่าไอตัวที่เป็นศูนย์น่ะนะครับ อ่านี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปดูตรง tag นะฮะ มันจะถูกติ๊กถูกไว้ใน ไอ วี ศูนย์ นะครับ ทีนี้ติ๊กถูกไว้ใน ไอ วี ศูนย์ แล้วนะฮะ สมมติผมหาโปเกมอน ไอ วี ศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ นะฮะ นอกจากมันจะอยู่ใน ไอ วี ศูนย์ แล้วอยู่ในลีก พันห้าร้อย ด้วยนี่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ เห็นนะ ทีนี้มันจะมีข้อมูลขึ้นมาแล้วว่า ตัวนี้ใช้ในลีก พันห้าร้อย นะ ไอ วี ศูนย์ นะ นะครับ ก็จะได้แบบนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหมเห็นในนี้เลย เห็นหน้าในหน้าข้อมูลเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เห็นไหมมีแค่ ไอ วี ศูนย์ อย่างเดียวนะฮะ ทีนี้ผมอยากเอาไปอยู่ใน tag สองพันห้าร้อย ด้วยนะ สมมตินะ ผมใส่เลือกเป็น tag สองพันห้าร้อย นี้ เพิ่ม tag ได้ตรงนี้เลยนะ สีเขียวแล้วกัน tag สองพันห้าร้อย นี่ แล้วก็ติ๊กมันด้วยฮะ เรียบร้อย แล้วไปดู นี่ ก็จะมี tag ใหม่เพิ่มขึ้นมาในนี้ด้วยเห็นไหมครับ สองพันห้าร้อย ไอ วี ศูนย์ นี่ เห็นไหมครับ มันทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ง่ายขึ้น เวลาจัดเรียงก็ อาจจะจัดเรียงพวกอะไรอ่ะ โปเกมอนที่เป็นท่าพิเศษนะครับ โปเกมอนที่เป็นท่าพิเศษ เช่นนะครับ ผมสร้าง tag ใหม่นะครับ อ่า เลกา Legacy เขียนงี้ไปเนี่ย อ่า เล Legacy Move อ่า Legacy Move อ่า หรือใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ Legacy Move ผมใช้สีส้มสมมุตินะฮะ คือ Legacy Move เนี่ยผมจะเอาโปเกมอนที่เป็นท่าพิเศษอย่างตัววันก่อนผมได้ตัวดิวกองมา ดิว นี่ดิวกอง ดิวกองมีท่าพิเศษนะครับ ผมก็เอามาใส่ นะครับ มีอะไรอีกมิว มิวทูผมมีท่าพิเศษนะฮะ มิวทู นี่ตัวนี้ท่าพิเศษ เนี้ยผมก็มาใส่ไว้ นะครับ อ่าใส่ไว้แล้วนะ ทีนี้ถ้ามันจะดียังไงฮะ สมมุติเรามีโปเกมอนเยอะๆใช่ไหมครับ สมมุติเราบอกว่าเรามีมิวทูเยอะแยะเลยนะครับ เรากดมาดู อ่ามิวทูตัวนี้ Psycho Cut นะครับ Psycho Cut อ่า Shadow Ball เงี้ย Shadow Ball ก็เป็นท่าพิเศษนะ นี่นะฮะ อันนี้เป็น Psy Strike เห็นไหม มันจะมี tag คำว่า Legacy Move เพิ่มขึ้นมาทำให้เราไม่ไปเปลี่ยน ไม่ไปเปลี่ยนท่าหรือว่าไม่ไปลบโปเกมอนตัวนี้ออกนะฮะ เพราะโปเกมอนบางตัวถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใน อะไรที่เราดันเนี่ย แต่บังเอิญมันมีท่าพิเศษนะฮะ เราอยากเก็บไว้ก็ใส่ tag แบบนี้ได้นะฮะ โปเกมอนหนึ่งตัวสามารถอยู่ได้หลาย tag นะ เท่าที่ดูนะครับ ก็นี่เป็นวิธีการใช้ tag นะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ คือใช้ประมาณนี้แหละนะฮะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อ่า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น trick ที่มีประโยชน์นะฮะสำหรับทุกคนลองเอาไปใช้กันดูครับว่ามันใช้งาน ได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะฮะเป็นเป็นฟีเจอร์ที่โอ้ผมชอบมากเลยนะฮะหรือใครมีไอเดียในการใช้งานแบบไหนนะฮะก็มาบอกกล่าวกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ